ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับดวงชะตาราศีหรือโชคชะตาราศีของ คนปีเถาะนะครับ ในหัวข้อ ดวงชะตาราศีของคนปีเถาะ ที่เกิดวันจันทร์ คนปีเถาะที่เกิดวันจันทร์ ต้องโฉลก เป็นกระต่ายที่เทวดาเลี้ยง โดยตามหลักโหราศาสตร์ท่านว่าเป็นคนใจแข็ง เจ้าทิฐิ โดยมากจะคิดว่าตนเองดีกว่าคนอื่นอยู่เสมอ จะเป็นคนปากหวานแต่ขี้ระแวง ไม่ค่อยไว้ใจใครง่ายๆ ชอบการวางแผนงานต่างๆแต่ไม่ค่อยใส่ใจในเรื่องงานเท่าไหร่ จึงทำให้งานต่างๆดำเนินไปได้โดยไม่ตลอดรอดฝั่ง เพราะความขยันหมั่นเพียรในการงานไม่ค่อยมี เพียงแต่แค่สนใจเพียงชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น คนปีเถาะวันจันทร์มักจะได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่นๆอยู่เสมอ และเป็นคนที่รักใครแล้วจะรักมากจนหลง แต่ถ้าได้เกลียดใครแล้วก็จะเมินหน้าไม่ยอมมอง หรือแม้แต่กระทั่งเสียงก็ไม่อยากจะได้ยิน เป็นคนที่โมโหร้าย โกรธง่าย และไม่ค่อยหายไปจากจิตใจ เข้าในลักษณะที่เรียกว่า มีความพยาบาท ชอบเครียดแค้นอยู่เสมอ บางทีเรื่องไม่น่าเป็นเรื่องก็เกิดความโกรธเคืองแล้ว ด้วยเหตุนี้ คนปีเถาะวันจันทร์จึงค่อนข้างหาเพื่อนได้ยาก เพราะ ศัตรูไว้เกือบตลอดเวลา และยังถือว่า ตนมีความสามารถอีกด้วย คนปีเถาะวันจันทร์จะมีดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือมีปากเป็นเอก กล่าวได้ว่าเป็นคนที่รู้จักใช้คำพูด การพูดในแต่ละครั้งคนปีเถาะวันจันทร์จะเรียกได้ว่า กล่อมจนลิงหลับ อย่างไม่รู้สึกตัว และสามารถทำให้สังคมนิยมรักใคร่และหลงไหลในตัวเขาได้อย่างไม่ยาก ปกติคนที่ไม่มีความมั่นคงในเป็นคนที่ไม่มีความมั่นคงในจิตใจนัก มีการผันแปรอยู่ตลอดเวลา จนทำให้เพื่อนฝูงที่คบกันมามักเอื่อมระอา พากันปลีกตัวอยู่ห่างๆ คนปีเถาะวันจันทร์มีความโชคดีอีกอย่างคือ มักจะได้รับลาภลอยอยู่เสมอ ทำให้เป็นคนที่สุรุ่ยสุร่าย มือเติบ เงินถึงมือไม่ทันไรก็จะหมดเสียแล้ว ชอบแวะเวียนไปหาเพื่อนฝูงเก่าๆ แต่ทุกคนก็จะเบื่อหน่ายในเรื่องของมารยาท แต่อย่างไรก็ตามเป็นคนชอบสะสมสิ่งของต่างๆ เพราะ รู้ว่าหากเงินอยู่กับตนได้ไม่นานก็ต้องมีเรื่องใช้สอยอย่างแน่นอน คนปีเถาะที่เกิดวันจันทร์มีชีวิตความเป็นอยู่ อย่างสุขสมบูรณ์ดี อาชีพการงานเจริญก้าวหน้าเร็ว สามารถตั้งเนื้อตั้งตัวได้เร็วกว่าเพื่อนๆ รู้จักการพูดการจาและชี้แจงเป็นอย่างดี เวลาทำอะไรมักจะมีคนช่วยเหลือ มีเพื่อนฝูงมาก ซึ่งคนส่วนใหญ่มักจะพึ่งพาอาศัยได้ การจะช่วยเหลือ ควรพิจารณาให้รอบคอบ ต้องระมัดระวังเรื่องคนเบียดเบียนรบกวนด้านการเงินให้ดี เพราะเห็นว่าท่านจะใจดีเกินไป ต้องรู้จักเก็บความลับให้ได้ มีอะไร ต้องปรึกษา อย่าใจร้อน รีบตัดสินใจ ปกติจะเป็นคนมีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม ชีวิตของครอบครัวค่อนข้างราบรื่น กล่าวโดยสรุป ชีวิตความเป็นอยู่โดยทั่วไปของคนปีเถาะที่เกิดวันจันทร์ จะอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะดีมาก ทีนี้เราจะมาพูดถึงช่วงอายุ ระยะเวลาต่างๆในช่วงของคนปีเถาะนะครับ ในช่วงชีวิต ช่วงอายุระหว่าง 15 ถึง 16 ปี ช่วงระยะเวลา 1-2 ปีนี้ โดยตามเกณฑ์ชะตาจะมีสุขภาพที่ไม่ค่อยดี เป็นระยะเวลาของการเจ็บป่วย เข้าในลักษณะ 3 วันดี 4 วันไข้ ต้องประคับประคองและดูแลสุขภาพตนเองให้ดี ช่วงอายุ 17-18 ปี สุขภาพช่วง 2 ปีนี้เริ่มดีขึ้นมาก ไม่อ่อนแออย่างที่ผ่านมา ทำให้ร่างกายแข็งแรง จึงมีความขยันขันแข็งในการงานเป็นอย่างดี ช่วงอายุ 19-21 ปี ระยะ 2-3 ปีนี้ เริ่มมีความคิดเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตของตนเอง มีการวางแผนโครงการชีวิต และอาจจะเริ่มทำการในระยะนี้ ช่วงอายุ 22-24 ปี ช่วง 2-3 ปีนี้ เป็นช่วงชีวิตแห่งความโรแมนติกของคนปีเถาะวันจันทร์ เป็นระยะเวลาที่กำลังมีความรักเป็นชีวิตจิตใจ บางรายถึงขนาดได้คู่ครองในช่วงนี้ แต่บางรายความรักเป็นพิษก็มี ช่วงอายุ 25-27 ปี ระยะ 2-3 ปีนี้ โดยตามเกณฑ์โชคชะตาจะไม่ค่อยดีนัก อาจจะมีการสูญเสียของรัก หรือมีสุขภาพเจ็บไข้ได้ป่วย หรืออาจจะต้องพลัดพรากจากที่อยู่อาศัยได้ ช่วงอายุ 28-31 ปี หลังเมฆหมอกของชีวิตผ่านพ้นไปในช่วง 3-4 ปีนี้ เรียกได้ว่าเป็นช่วงชีวิตช่วงที่ดีที่สุดช่วงหนึ่งของคนปีเถาะวันจันทร์ มีลาภทางการงานทางการเงินดีมาก มีเงินทองผ่านมาจำนวนมาก อาชีพการงานหรือกิจการที่ดำเนินอยู่จะเจริญก้าวหน้าดี การงานต่างๆที่ได้รับมอบหมายมีผลสำเร็จผ่านไปได้ด้วยดี ช่วงอายุ 32-35 ปี ช่วงนี้จะมีปัญหาหรืออุปสรรคเกิดขึ้น จะทำอะไรต้องระมัดระวังให้ดี อาจจะมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจจนเป็นคดีความ หน้าที่การงานหรือธุรกิจที่ทำอยู่ เป็นไปอย่างราบรื่นไม่มีปัญหาอะไร ช่วงอายุ 36-39 ปี 3-4 ปีนี้จะทำอะไรต้องระมัดระวังให้ดี อย่าประมาทหรือลืมตัวโดยเด็ดขาด เนื่องจากจะมีคนเข้ามาติดต่อหลายคน ทำให้อาจเกิดการหลงผิดได้ ต้องระมัดระวังรอบคอบ โดยใช้สติปัญญาในการตัดสินใจให้มากๆ ช่วงอายุ 40-42 ปี ชีวิตช่วงนี้เพื่อนฝูงและบริวารของท่านให้ความช่วยเหลือและสนับสนุนท่านเป็นอย่างดี ธุรกิจจะเจริญก้าวหน้าไปได้มาก เงินทองคล่องตัวดี แต่ก็ต้องระมัดระวังอย่าหลงลืมตัว ช่วงอายุ 43-45 ปี ระยะนี้การงานหรือธุรกิจที่ทำอยู่ สามารถดำเนินไปได้อย่างสะดวก ไม่มีอุปสรรคหรือมีปัญหาอะไร เป็นช่วงบางช่วงอาจจะมีการชะลอตัวอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ได้มีผลกระทบเท่าใดนัก อายุ 46-47 ปี ระยะ 2 ปีนี้ต้องระมัดระวังเรื่องความยุ่งยากภายในบ้าน และต้องระมัดระวังอย่างยิ่ง โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงาน หรือธุรกิจที่ทำอยู่ อาจจะเกิดอุปสรรคหรือมีปัญหาจนลุกลามจนกลายเป็นเรื่องใหญ่ จนอาจจะต้องถึงเป็นเรื่องของคดีความ และในช่วงนี้จะมีคนคอยขัดขวาง หรือสร้างความยุ่งยากให้ท่าน ต้องคอยระมัดระวัง ช่วงอายุ 48-50 ปี เมื่อเมฆหมอกแห่งความยุ่งยากลอยผ่านไป ในช่วง 3 ปีนี้เป็นช่วงชีวิตแห่งความรุ่งเรืองของชีวิต การงานหรือธุรกิจที่ดำเนินอยู่ จะเจริญก้าวหน้าไปได้ด้วยดี และมีความมั่นคงในชีวิต ช่วงอายุ 51-52 ปี ระยะ 1-2 ปีนี้ โดยตามเกณฑ์โชคชะตา จะมีปัญหาเรื่องสุขภาพ ไม่ค่อยแข็งแรง ร่างกายมักอ่อนแอ และมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่บ้าง แต่ก็ไม่มากนัก และอาจจะมีเรื่องที่ต้องเสียเงินทองบ้าง แต่ก็ให้นึกถึงซะว่าเป็นข้อกรรมในอดีตที่ผ่านมา ช่วงอายุ 53 ปีจนถึงสิ้นอายุไข ชีวิตบั้นปลายของครอบครัวมีความมั่นคง มีความสุขสบายจนถึงสิ้นอายุไข คนปีเถาะที่เกิดวันจันทร์ โดยตามดวงชะตาจะมีปัญหาสุขภาพ โดยมากจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับเรื่องของกระเพาะอาหารและโรคกระษัย ดังนั้น คุณควรต้องระมัดระวังดูแลสุขภาพ โดยเฉพาะ ระบบทางเดินอาหารให้เป็นอย่างดี สำหรับเลขมงคลของคนปีเถาะที่เกิดวันจันทร์นะครับ ได้แก่ 2 5 7 9 ครับผมสำหรับเรื่องดวงชะตาหรือโชคชะตาของคนปีเถาะที่เกิดวันจันทร์ ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ได้ติดตามรับชมและรับฟัง สำหรับในครั้งต่อไปเราก็จะมาพูดถึงดวงชะตา หรือโชคชะตาของคนปีเถาะที่เกิดวันอังคารนะครับยังไงขอเชิญทุกท่าน ได้ติดตามในครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้ ขอให้ความสุขสมหวังสวัสดี จงเกิดมีแก่ทุกๆท่านครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ